ครับก็ผมเมฆครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม แบทแลนด์ ครั้งที่2กันนะครับ เล่นอะไรดี อันนี้ดีกว่า นี่นะครับ นี่มา เข้านี้สิ
แบ่งพี่อีกด้วยนะ
ไป Oh no no เข้ามา ไปเล่นจิมไปเลย ไปเลยตัวเหลือง
ทำไมเมื่อวานซื้อให้กินแล้วไม่เอาทิ้งถังขยะ
มันยังไม่หมด
ถุงที่แกะแล้วไม่ให้กินแล้วนะ
โอ้ยรำคาญทำคลิปอยู่ ขอโทษครับ
รำคาญ
ไม่ต้องมายุ่ง ไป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 ไม่ไม่ไม่ กินอย่างเดียวเลยคนเดียวด้วยไม่ต้องกินหรอก ก่อนครับ อร่อยด้วย มันก็ว่าเห็นกลัวครับ พอผ่านจากนี้ผมก็จะ ไปทำคลิปอื่นละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน.